อันที่จริงเป็นสิ่งที่คาดคะเนได้ยากว่าเด็กคนหนึ่งเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาจะเป็นยังไง มันมีทฤษฎีอันนึงเกี่ยวกับพัฒนาการของคนเรานะคะ เราเรียกว่า transactional model of development เอ่อ transaction นี่หมายถึงปฏิสัมพันธ์นะคะ คือการกระทำต่อกัน มีอิทธิพลต่อกัน ทฤษฎีนี้กล่าวว่าคนเราเนี่ยจะเติบโตไปยังไงก็เป็นผลลัพธ์ของปฏิสัมพันธ์ระหว่างปัจจัยต่างๆนะคะ คือตัวบุคคลนั่นเอง แล้วก็สิ่งแวดล้อมสำคัญมาก สิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และสิ่งแวดล้อมที่สำคัญที่สุดก็คือครอบครัว และบุคคลที่ควบคุมให้ครอบครัวดีหรือเลวก็คือพ่อแม่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลักษณะวิธีการเลี้ยงดูของพ่อแม่ นั่นเป็นอันหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจนะคะ ว่าผลลัพธ์ของการที่เด็กเติบโตขึ้นน่ะ มันมีส่วนทั้งตัวเด็กเอง มีปฏิสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อม และสภาพแวดล้อมที่สำคัญที่สุดก็คือครอบครัว และพ่อแม่เป็นคนที่มีอิทธิพลมากในการจัดการให้ครอบครัวดีหรือเลวนะคะ ผ่านทางกระบวนการเลี้ยงดู พูดง่ายๆว่ามันก็เป็นผลลัพธ์ระหว่างตัวเด็กเองกับวิธีการเลี้ยงดูที่พ่อแม่กระทำต่อเขานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากก็คือการที่เราจะจัดวิธีการเลี้ยงดูให้เหมาะสมนะคะ